อันนี้คือ ช่องทาง น้ำตามธรรมชาตินะครับที่ มัน ไหลลงมา ปกติอยู่แล้วนะครับ ในช่วงหน้า น้ำหลากนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องช่องที่น้ำไหล ตามปกติ เนี่ยครับ จะเป็นร่องนะครับ ร่องจากเขาเนี่ยครับ จะไหลลงมา ลงมา อันนี้คือหลักโฉนด ที่ครับ ก็จะมีหลักโฉนดทีนี้ ผมได้ทำการนะครับ ดักนะครับ ดักน้ำ ที่ ไหลลงมาจากเขานะครับ ทำเป็นร่องนะครับ ขุดในที่ผมนะครับขุดในที่ผม หลักโฉนดอยู่ตรงนู้นนะครับขุดในที่ผมเป็นร่องนะครับ พอน้ำไหลลงมาปุ๊บนะครับ ก็จะไหล ไหลตามร่องเนี่ยครับ ไหลตามร่อง เข้าไปที่ สระที่ได้ขุดไว้ครับ เนี่ยครับ จะเป็นร่องนะครับ เพราะว่า ปลายปีนี้สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ย เป็นหน้ามรสุม ถือว่าเป็นฝน ที่ หนักนะครับตกหนัก ก็ผมก็จะเอา ช่วงเวลาเนี้ยพยายามเก็บน้ำนะครับ ทุกทางนะครับให้ไหลลงบ่อ เพื่อที่จะให้น้ำใน สระหรือบ่อนะครับที่ที่ที่ผมได้ขุดไว้เนี่ย ให้เต็มนะครับให้มีน้ำเต็ม อ่าให้น้ำเต็มนะครับ เพราะ ถ้า ช่วงนี้ที่ผมขุดอ่ะเพราะว่า บางทีเราต้องเตรียมงาน ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ เพราะถ้าเกิดฝนตกหนักจริงๆเนี่ยมันจะทำงานไม่ได้ แล้วอีกอย่างเราก็ต้อง รอคิวว่างจากรถแมคโครนะครับ รอคิวว่างให้มา ขุด ร่องน้ำ อันนี้ก็ เป็นแนวทางนะครับ สำหรับ ท่านที่ขุด สระแล้ว แล้วต้องการที่จะ เอาน้ำเข้าบ่อนะครับ ส่วนตรงนู้นจะเป็นโค้งนะครับ คนขุดเขาขุดเป็น เป็นโค้งไว้ เพื่อที่จะลด การกัดเซาะนะครับ กัดเซาะชายตลิ่ง เพราะว่าถ้าเกิดเราทำเป็นตั้งฉากเนี่ย เวลาน้ำไหลไปปุ๊บเนี่ยพอเจอฉากปุ๊บน้ำจะ ไม่เลี้ยวนะครับน้ำจะตีกลับมา พอตีกลับมาปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ ร่องนะครับร่องฉากตรงเนี้ยโดนกัดเซาะไปเรื่อยๆนะครับ เลยทำทำเป็นโค้งแทนนะครับ โค้ง ให้ น้ำไหลได้สะดวกนะครับไม่มีโมเมนตัมสะท้อนกลับ ไงก็ ฝากไว้เป็นแนวทางกับท่านที่ต้องการหาแหล่งน้ำลงบ่อนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ